ดีใจดีใจ
ไส้เดือนใต้ห้าง
ไส้เดือนบิน
ไส้เดือน
ไม่ใช่ไส้เดือน เมียบินแล้ว ตกก่อนเลย
สวัสดีครับอยู่กับ BOY PHAKPUM นะครับวันนี้มาซ้ำกันที่ไอดินฟิชชิ่งนะฮะใน ครับตอนนี้ลงเบ็ดครบแล้วนะครับเดี๋ยว มารอดูผลงานกันนะครับ นี่ปลาแม่งขึ้นข้างทุ่นเลย หลุมเดิมเลยนะ4 คันนะ4 คันกี่แต้มนะครับแต่ไปดูกันนะวันนี้ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นลำนะ
ขนมปัง
ขนมปังไม่ใช่ลำ ขนมปังกับ ชิป ปังคามือ โอเคแล้วก็เกี่ยวฟาร์มเฮาส์เกี่ยวไส้เดือนครับ ไส้เดือนอะไร
บิน
ไส้เดือนบินนะ นี่เป็นไงเราเตรียมเลยเป็นไงเรา <laughs> เรามารอพี่ดุกนะครับวันนี้ว่างบอกปลาดุกอีก โอเคครับเดี๋ยวไปตามดูผลงานนะฮะ วันนี้ ว่าจะโดนสักกี่แต้ม <coughs> กันเชียว
เดี๋ยวข้างคนอยู่
<coughs> ตอนนี้เป็นเวลา 8:47 นะครับ หิวเนี่ย นี่โดนไปแล้วนู่นครับบ่อนู้น คันงงเลยนะ ลาก
มึงรีบอะ ร่นโคตรแรงอะ
โง่ครับ โยเอาอีกไหม นี่มาแล้วตัวแรก ดุกหรือเปล่า เยโด สายแข่งกระชากเลยนะก็สายแข่งอ่ะโอ้ยโอ้ย ไปนะครับ ตัวแรกมาแล้ว นึกว่าเงียบไปตั้งนาน อีเขียวอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยดุกแน่เลยวิ่งเงี้ย โหยสัตว์มาละลานกูอีก ไม่น่าใช่วะอุ้ยเยี่ยขัน
พี่บัวละลาม
อย่าตึงไว้นะอย่าย่อนนะ เพิ่งลงเลยเมื่อกี้นี้
พี่บัวไม่ช้อนทำไม
นี่ไงเพื่อนมึงเนี่ย
มึงช้อนเป็นที่ไหนล่ะมึงเคยช้อนที่ไหนล่ะ
อ่ะถือกล้อง บึกว่า
โอ้ยน้ำปัง น้ำปัง
บึกว่าบึกว่า บึกว่าบึก
บึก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 
ใส่กำลังเลี้ยงเลยฮะ
มันสั้นๆหน่อยพี่บอย กินน้ำปังไหมพี่บอย
เดี๋ยวกิน ฮะ
กินน้ำปัง กินน้ำปังที่เคยพี่กินน้ำปังที่พี่เคยบอกผม ที่พี่เคียวเคยบอกผม มันให้ซึ่งไหน เอาพี่บอยถือ
ตัวแรกมาแล้วไม่กูไม่ได้ตกได้หรอก
บึกบึกบึก กินน้ำปังพี่บอย
ล้างก็ล้างไม่เหี้ยล้างไม่ได้
ไม่ไปใส่ไก่ฉามไปเลย
สรุป อยู่อย่างนี้แล้วปลอดภัยน้อง
ได้กุ้งหมด
ไอ้เหี้ยไปเช็ค <laughs> ไม่ได้แล้วไม่ทันแล้ว
ไปไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวแรกมาแล้ว นึกว่าปลาดุกไอ้สัตว์เอ้ยตาดีใจ
ปลาบึก บึกน้อย ปลา
ลากันบ่อย3 โล 4 โล
เดี๋ยวหน้าไป เดี๋ยวหน้าไปพี่บอย
แน่เลย เอามา มึงไว้เข้า
ว่าไม่ใช่ดุว่ะ ว่าไม่ใช่ว่ะเขาวายเข้าเนี่ย
หลุดเอาอีกไม่
ไม่รู้หรอกวายย้อน
โอ้ย
เปิดทะเลาะ ไม่ใช่ดุแล้วอย่างเงี้ย
นี่
นี่
เอาเลย
เอ้าลืมจะวิ่งครับพี่น้อง
โอ้ค่อยว่าคน
ไม่ใช่เราจะวิ่งอย่างเงี้ย
ข้างแดงๆ
เฮ้ย กินไส้เดือนเหรอพี่บอย น้ำปังยังอยู่ ถูกใช่ไหมเห็นป้องไหม
เห็น
โอ้วิ่งปี๊ดอะ
จะใส่เท่าไหร่50ไหมฮะ
ไม่รู้50มั้ง ป่าอะไรวะ
ยกลอย ยกลอยเลยไส้เดือนด้วย
บึกว่ะพี่บอย บึกว่ะ
บึกบึก
บึกว่ะ คมเล็กคมเล็กกว่า ให้ร้อยเรียบร้อยบึกเขตเอา
ไส้เดือนเต็มปากเลย ยังไงนะ แต่กูละ
กูวิ่งปูดอะ
เออ เขี่ยวิ่งคน
นี่ดูด้วยใครตีไว้
หมาดนี่ว่า
เดี๋ยวนะดู
เต็มปาก หลุดปะ
นั่งเน้น
หลุดให้ที่ไป
หลุดแล้ว
อ่ะ หมายถึงว่าเยอะมาหลุดให้ทีบเลย เดี๋ยวนะน้อง
น้ำปังมันยังอยู่เลยอ่ะ
เหรอตอนนี้มันดึกมานะ
เลย ว้าย
ยัง ยังอยู่เยอะอยู่
ร้อยครับ
อุ้ยชอบอ่อย อยู่ปะ
เพิ่งจะโดน2ตัวเป็นปลาบึกนะบึกบอกนะครับไซส์โลกว่านะ2ตัวเลยตามดูกันต่อครับอีกประมาณ2ชั่วโมง ประมาณ ชั่วโมงกว่านะ ตามไปดูกัน
บอกลูกกิน
โอ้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 ก้าวเถอะ
พี่เดินไปไหน
แดกเนี้ยไม่ยอมแดกดึงมาเลย
ให้นั่งไว เฮ้ยเชื่ออะไร ไป
ยังไงแล้ว ไงอะครับไงอะครับ อยู่วะ ดุกเถอะ ดุกขาวไว้ก่อนนะ อีเขียวนี่แม่งหมานวะ
วันนี้ลอยเต็ม
โอ้ บึกแน่นอน <laughs> ไอสัตว์เด้อ เอา
ถ้ากี่เดือนโอ้พี่บอยเกิน
ตัวเท่าเดิมเลยอ่ะ
ก็จะจบได้ไอ้เหี้ย
เล่นหยุดพักนะ
ก็จะจมได้เห็นเลยบอย
เล่นเยอะไอ้เหี้ยไม่ยอมจมสักทีสั้นด้วยตัวนะสั้นปะดูดิส่งมาสั้นๆนะ บึกสั้นด้วยไง แต่ตัวนี้เอาไปเลี้ยงเปล่า
เลี้ยงไว้แต่ตัวน้อยตัวเด็ก
เออตัวนู้นแดกตัวนี้สวย เปิดออกแล้วก็นี่นะ โอ้ยเย้ยนึกว่าจะไม่มาซะแล้วครับ <laughs> ฮะขี้
ชี้มัน ชี้
<laughs> เออ แดกไส้เดือนครับล็อตนี้
อัดหนึ่งเดียว
โอ้ทะลุเพดานเลยสัตว์
เมื่อกี้นึกว่าหลุดแน่ที่มัน
เออย้อนเฮ้ยเจ้าของมึงอีกแล้วเร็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 ว เร็วซี่แดกสองคันเลย อยู่ปะ แดกสองคันเลย
ทุกอย่าง เป็นทิ้งเงินป่า
ตัวนี้มันได้แล้วไง
ออกไปไง
อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตก ที่ผมตกไปทั้งหมดนี่ก็คือเหมือนเอาไปเลี้ยงนะครับก็ตกได้ปุ๊บก็นี่เลยถังมีถังมีออก นะครับผมตกไปลงบ่อนะครับเป็นบ่อบ่อหน้าบ้านนะก็หลังบ้านนะครับ แบบเป็นบ่อสถานที่แบบรับแขกอะไรประมาณนี้ครับ ตกไปก็เอาไปปล่อยที่นั่นนะครับ ดีใจดีใจ อยากขาล่นน้ำอะครับแบบตัวนั้นนะครับ
โลกก็ต้องลงอีก
<laughs> โอเคเราไปตามดูกันต่อนะ
ปวดที่ไหนหรอป้าเบียร์ดิ
เศร้าเลยกูอะ